สวัสดีครับชาวราศีพิจิก ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Channel ดูดวง by Boopaya วันนี้จะดูดวงให้กับผู้ที่เกิดในลัคนาราศีพิจิก หรือชาวราศีพิจิก สามารถดูคำพยากรณ์ในคลิปนี้ได้ เพื่อนำไปปรับใช้กับชีวิตประจำวันของตัวคุณเอง จะดูดวงให้กับชาวราศีพิจิกในช่วงของเดือนพฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นี้ เป็นในเรื่องของการสรุปภาพรวมของโหราศาสตร์ไทยและการโคจรของดวงดาว การวิเคราะห์ดวงดาวนะครับ ใครที่ต้องการติดต่อดูดวงกับช่อง Boopaya สามารถดูรายการติดต่อได้ที่ description นะครับ จะแปะลิงก์แล้วก็กรอกข้อมูลทั้งหมดไว้ที่ด้านล่าง แล้วก็จะแปะไว้ที่หน้าจอให้ด้วยนะครับ เราจะมาดูอิทธิพลในช่วงเดือน พฤษภาคมนะครับ ในราศีพิจิก ลัคนาพิจิกก็จะมีอาณาเขตอยู่ตรงนี้ เดี๋ยวเรามาดูในเรื่องของการดูแผนผังการย้ายดวงดาวในช่วงเดือนพฤษภาคมหกสี่กันก่อนนะครับ จะมีดาวศุกร์ดาว เกตแล้วก็ดาวอาทิตย์ดาวศุกร์มีการโคจรยกย้ายราศีสามารถดูตามแผนผังตรงนี้ได้เลยนะครับ อิทธิพลของชาวพิจิกลัคนาพิจิกจะมีอาณาเขตอยู่ตรงนี้นะครับ จะมีดาวประจำราศีคือดาวอังคารเลขสามไปอยู่มุมราศีเมถุนเป็นภพเรือนมรณะ อังคารตกมรณะแปลว่าชาวพิจิกลัคนาพิจิกก็จะรู้สึกเบื่อเบื่ออยากอยากทำอะไรรู้สึกเหมือนกับจะใช้อารมณ์กับการคิดการตัดสินใจมากเป็นพิเศษ อันนี้ก็ต้องระมัดระวังสักนิดหนึ่ง แล้วอิทธิพลของดาวอังคารนะครับ ก็โคจรอยู่ในเรือนมรณะ แปลว่าชาวพิจิกก็ต้องระมัดระวังเรื่องของสุขภาพอนามัยของตัวคุณเอง บางคนอาจจะมีการเจ็บป่วยเกิดขึ้น บางคนอาจจะมีลักษณะของการที่เกี่ยวข้องกับในเรื่องของเลือดลมนะครับ แล้วก็ระบบการหายใจอาจจะมีการแบบเจ็บป่วยกันเกิดขึ้นนะครับ เพราะว่าอิทธิพลของอังคารนั้นโคจรอยู่ในราศีเมถุน เมถุนเนี่ยเป็นลักษณะของการที่เกี่ยวข้องกับในเรื่องของอวัยวะคือปอดนะครับ แล้วก็ในเรื่องของระบบการหายใจ แล้วก็ในเรื่องของการเกี่ยวข้องกับเรื่องปัญหาเอ่อเกี่ยวกับลม เพราะว่าอังคารเกี่ยวกับลมด้วยนะครับ ก็จะต้องระมัดระวังเกี่ยวกับในเรื่องของสุขภาพ ในเรื่องของอารมณ์ความรู้สึก แล้วก็ในเรื่องของความเครียด ความวิตกความกังวล รวมไปถึงในเรื่องของการระบบทางเดินหายใจ อะไรประมาณนี้ก็ต้องระมัดระวังเป็นพิเศษนะครับ อาจจะมีการเจ็บป่วยเกิดขึ้นต้องรักษาแต่ยังมีตัวช่วยเนื่องจากอิทธิพลของดาวพฤหัสบดีได้โคจรมาอยู่ในราศีภพพันธุที่เป็นเกณฑ์ของลัคนาเขาเรียกว่าปทุมเกณฑ์ ดาวพฤหัสบดีเนี่ยเป็นปทุมเกณฑ์จะส่งเสริมให้ลัคนาพิจิกนั้นมีในเรื่องของความเจริญรุ่งเรืองที่ดี และดาวพฤหัสบดียังมีนัยสัมพันธ์กับดาวอังคารในตำแหน่งที่เป็นมุมตรีโกณกับ ดาวอังคารและยังสามารถที่จะควบคุมดาวอังคารที่อยู่ในภพเรือนมรณะได้นั่นหมายความว่าชาวพิจิกลัคนาพิจิกสามารถที่จะเกิดการเจ็บป่วยแต่สามารถรักษาแล้วก็เยียวยาตรงนี้รักษาได้นะครับแล้วก็ เจ็บป่วยรีบหาหมอคุณก็จะสามารถรักษาในอาการที่เหมือนกับเนิ่นๆได้นะครับแล้วก็ยังสามารถที่จะมีดาวพฤหัสบดีคุมโทษคุมภัยให้กับลัคนาในตำแหน่งประทุมเกณฑ์นั่นเอง ทีนี้เราก็จะมาดูในลักษณะของการเงินกันบ้าง การเงินของชาวพิจิกก็คือราศีธนูจะครองด้วยดาวพฤหัสเลขห้าได้โคจรไปอยู่ในเรือนพันธุนะครับเป็นตำแหน่งปฐมเกณฑ์นั่นหมายความว่าชาวพิจิกลัคนาพิจิกมีในเรื่องของการได้บ้านได้รถอสังหาริมทรัพย์การได้การเงินที่มีความมั่นคงมากขึ้นมีหลักทรัพย์มีลักษณะของเงินก้อนที่ดีด้วยเช่นกัน แต่ลักษณะของชาวพิจิกลัคนาพิจิกมีตำแหน่งที่ดาวพฤหัสบดีนั้นเป็นตำแหน่งปฐมเกณฑ์นั้นมีในเรื่องของสิ่งที่ดีมากเลยทีเดียวและยังสามารถตรีโกณกับดาวที่เป็น เรือน เขาเรียกว่าเจ้าเรือนราศีเกิดของคุณได้ด้วยจะทำให้มีในเรื่องของโอกาสสิ่งดีๆเข้ามาถึงแม้คุณจะมีอะไรที่มันแบบเสียหายหรือมีอะไรที่ต้องปรับเปลี่ยนมีการเปลี่ยนแปลงต้อง change รูปแบบอะไรใหม่ๆแต่คุณก็จะมีสิ่งดีๆเข้ามาเพิ่มเติมให้กับตัวคุณเองได้อย่างที่บอกว่าใครที่ต้องการอยากได้บ้านใครที่ต้องการอยากได้รถใครที่ต้องการอยากได้อสังหาหรือใครที่ต้องการอยากได้เงินก้อนคุณก็มีโอกาสในเรื่องของความประสบความสำเร็จเรื่องเหล่านี้ได้มันเป็นตำแหน่งที่ดีมากเลยนะครับในตำแหน่งที่เป็นประทุมเกณฑ์ดังนั้นเนี่ยชาวพิจิกก็พยายามขยันอดทนนะครับแล้วก็อ่อนน้อมถ่อมตนกับผู้หลักผู้ใหญ่แล้วว่าลักษณะของการที่ขนขวายและคุณก็จะประสบความสำเร็จในสิ่งที่คุณปรารถนาสิ่งที่คุณนั้นต้องการได้นะอันนี้คือความปรารถนาของคุณต้องไม่หยุดแค่ความคิดต้องลงมือทำด้วยถึงจะประสบความสำเร็จที่ดีนะครับการเงินก็มีโอกาสในเรื่องของการเงินเจริญเติบโตมั่นคงมากขึ้นในลักษณะของการที่พระฤหัสบดีนั้นเป็นเงินก้อนโคจรเข้าสู่ราศีพันธุอย่างที่บอกว่าไม่ใช่แค่ได้เงินธรรมดาแต่เราได้หลักทรัพย์เลยได้ในสิ่งที่ดีเกิดขึ้นแต่ไม่ใช่ว่าสินทรัพย์ทั้งหมดที่พูดมามันจะตกมาจากฟ้ามันหมายถึงว่าลักษณะของการที่เราต้องขนขวายเราต้องมีโปรเจกต์เราต้องมีสิ่งที่เราอยากจะได้อยากจะทำบางทีเราอาจจะแบบเออจะไปกู้เงินกับธนาคารถามว่ามีโอกาสไหมเนี่ยมีโอกาสที่จะได้นะครับมีโอกาสจะได้บ้านมีโอกาสจะได้รถอย่างที่ว่าใคร plan ที่อยากจะซื้อบ้านอยากจะซื้อรถก็มีโอกาสได้สิ่งเหล่านี้อันนี้คือโอกาสของสิ่งของที่ชาวพิจิกลัคนาพิจิกจะได้และยังมีโอกาสได้คู่ด้วยเช่นกันนะครับเดี๋ยวจะพูดใน ตอนท้ายเนาะ ทีนี้เราก็จะมาดูในเรื่องของการงานแล้วก็การลงทุนกันบ้าง อิทธิพลของชาวพิจิกลัคนาพิจิกการลงทุนของคุณก็ดี มีโอกาสได้ในเรื่องของหุ้นส่วนที่ดี เพราะดาวหุ้นส่วนจะโคจรเข้าสู่ราศีภพเรือนพันธุนี่แหละ ก็หมายความว่าคุณจะได้หุ้นส่วนที่ดี หุ้นส่วนมาคอยช่วยเหลือกับตัวเรา มีหุ้นส่วนกับชาวต่างชาติ มีลักษณะของการช่วยเหลือนะครับ ใครที่มีปัญหาเนี่ยปรึกษา ในลักษณะของเพื่อนฝูงของตัวคุณเอง ก็ยังพอที่จะคอยช่วยเหลือสนับสนุนให้กับตัวคุณได้ ดาวเสาร์เนี่ยเป็นเกษตรอยู่ในเรือนสหัชชะ ญาติพี่น้องก็ช่วยเหลือ เพื่อนพ้องก็ช่วยเหลือ ครอบครัวก็ช่วยเหลือเป็นพิเศษมากกว่าเดิมนะครับ ประมาณนี้ แต่อยากจะให้ชาวพิจิกนั้นรู้จักอ่อนน้อมถ่อมตนสักนิดหนึ่งเนาะ คุณก็จะได้รับการช่วยเหลือจากคนอื่นที่ดี นะทีนี้เราก็จะมาดูในเรื่องของการลงทุนก็มีโอกาสในทิศทางที่ดีแล้ว เราก็จะมาดูการงานกันบ้าง ด้วยผลการงานของคุณคือราศีสิงห์ครองด้วยดาวอาทิตย์เลขหนึ่ง โคจรไปอยู่ในราศีภพเรือนอลิ หมายความว่าการงานเนี่ยอาจจะต้องมีในเรื่องที่ดีและเรื่องที่เสียบ้าง เรื่องที่ดีหมายความว่าคุณจะโดดเด่นในวงการงานของตัวคุณ แต่คุณก็ต้องรับผิดชอบในเรื่องของการงานมากเป็นพิเศษเพราะว่าอิทธิพลของดาวอาทิตย์นั้นโคจรเป็นมหาอุดนะครับ คือตำแหน่งที่สูงสุดในรอบปีเลย ที่ดาวการงานของคุณนั้นแสดงผลเป็นอริ อริหมายถึงอุปสรรค หมายถึงปัญหา หมายถึงในลักษณะของการที่คุณต้องเหน็ดเหนื่อยในเรื่องของการทำงาน แต่เหน็ดเหนื่อยแล้วมันมีการงานที่ดี เหน็ดเหนื่อยแล้วคุณมีโอกาสในช่องทางที่ดี เหน็ดเหนื่อยแล้วคุณสามารถแสดงศักยภาพให้กับคนอื่นได้เห็นดาวอาทิตย์เนี่ยจะโคจรอยู่ในราศีเมษวันที่ หนึ่งถึงสิบห้า พฤษภาคม แล้วดาวอาทิตย์จะโคจรออกไปที่ราศีภพ เรือนปัตตนิ ก็จะทำให้อริตรงเนี้ยเบาบางลงไป การงานคุณก็จะยุ่งน้อยลง ปัญหาต่างๆที่จัดการก็จะค่อยๆเคลียร์ไป แต่การที่ดาวอาทิตย์โคจรเข้าสู่ราศีพฤษภเนี่ยจะมีนัยสัมพันธ์ไปต้องกับดาวราหูที่เป็นดาวคู่ศัตรู ต้องระมัดระวังกับมีคนทำอะไรที่ ไม่ชัดเจนกับเรานะครับ หรืออาจจะมีคนเพศตรงข้ามด้วยนะ ส่วนมากจะเป็นเพศตรงข้ามที่จะทำอะไรที่ไม่ชัดเจนกับเรา ดังนั้นใครที่เป็นเพศตรงข้ามกับในเรื่องการงาน เราต้องเหมือนกับดูในสถานการณ์เป็นพิเศษสักนิดหนึ่ง เพราะว่าอิทธิพลของดาวเพศตรงข้ามเนี่ยก็คุม อยู่ในเรือนเพศตรงข้ามนะครับ ดาวการงานไปอยู่ตรงนั้น หมายความว่าคุณอาจจะถูกใส่ความใส่ลายป้ายสี หรืออาจจะมีคนหมั่นไส้คนดิสเครดิตกับในเรื่องของการงานของชาวพิจิกมากขึ้น เพราะว่าคุณเด่นไง ในช่วงแรกอ่ะ พอปัญหาต่างๆคุณคลี่คลายแล้ว คุณก็อาจจะมีปัญหาในก๊อกสองต่อไป ก็คืออย่างที่บอกไป อาทิตย์เล็งรักเนี่ยร้อนอกร้อนใจนะครับแล้วก็มีราหูทับด้วยมันก็หมายถึงว่าดาวอาทิตย์เนี้ยจะหม่นหมองลงไปก็ทำให้การงานของคุณที่มีชื่อเสียงเกียรติยศที่ดีเนี่ยบางทีมันอาจจะทำให้คนอื่นหมั่นไส้คนอื่นอิจฉาคนอื่นทำอะไรที่ไม่ชัดเจนกับเราเราก็ต้องดูแลในเรื่องของสิ่งต่างๆเหล่านี้เกิดขึ้นด้วยนะครับก็อย่าเชื่อคนอื่นมากเกินไปหรือว่าอย่าไว้ใจคนอื่นมากเกินไปทำอะไรก็ต้องรอบคอบให้ดีก่อนนะครับในการคิดการตัดสินใจอะไรต่างๆก็ต้องระมัดระวังและต้องระมัดระวังในเรื่องของการมีปากเสียงกันเกิดขึ้นอิทธิพลของราหูและพุธเนี่ยโคจรอยู่ในเรือนปัตตนิเพศตรงข้ามเลยนะก็จะมีปัญหาในเรื่องของพุธอันธพาลวิวาทราหูก็จะมีปัญหาในเรื่องของคำพูดมีปัญหาในเรื่องของการมีความขัดแย้งกันในเรื่องของคำพูดบางคนอาจจะเกิดคดีความเกิดขึ้นไปอยู่ในเพศตรงข้ามเนี่ยอาจจะต้องมีคดีความเกิดขึ้นได้สำหรับบางคนนะครับหรืออาจจะมีคนโกงคนทำอะไรที่ลับหลังกับเราจนต้องเป็นคดีความเกิดขึ้นเสียเปรียบกันเกิดขึ้นอันนี้ต้องระมัดระวังแต่เรายังได้รับการช่วยเหลือสนับสนุนส่งเสริมจากดาวพฤหัสบดีที่เป็นตำแหน่งปฐมเกณฑ์ก็ยังมีคนคอยช่วยเหลือคอยสนับสนุนหรือยังมีศาลตุลาการในเรื่องของความยุติธรรมที่ยังเข้าข้างกับตัวเราที่ดีอยู่นะครับประมาณนี้เนาะ ทีนี้เรามาดูในเรื่องของความรักความสัมพันธ์สำหรับชาวพิจิกกันบ้างอิทธิพลความรักความสัมพันธ์ของคุณเพศตรงข้ามของคุณคือราศีพฤษภครองด้วยดาวศุกร์นะดาวศุกร์เนี่ยได้โคจรตกในเรือนอริช่วงแรกและเป็นตำแหน่งประด้วยแปลว่าความรักความสัมพันธ์ของคุณอาจจะยังดูไม่ค่อยชัดเจนความรักความสัมพันธ์ต้องเคลียร์กันมีความบาดหมางใจกันบ้างไม่ค่อยอยู่ด้วยกันต้องเดินทางไปไปมามา ประแปลว่าไม่เข้มแข็งและตกในเรือนอริมันหมายความว่าเราอาจจะมีปัญหากับคู่ครองคนรักในบางสิ่งบางอย่างที่เกิดขึ้นแล้วดาวศุกร์เนี่ยจะมีปัญหาแล้วก็เดินทางบ่อยแล้วก็ไม่ค่อยอยู่กับคู่บางทีเราอาจจะแบบเออน้อยใจคู่นะครับแบบต้องมีปัญหาต้องมีการเคลียร์ปัญหาอุปสรรคต่างๆเพราะว่าตอนนี้เขาอาจจะเหมือนกับเดินทางบ่อยไม่ค่อยอยู่กับเราเท่าไหร่อะไรประมาณนี้แล้วดาวศุกร์เนี่ยจะโคจรเข้าสู่ราศีพฤษภในช่วงของประมาณวันที่ หก นะครับพฤษภาคมก็จะทำให้ปัญหาต่างๆนั้นถามว่าจะคลี่คลายไหมไม่ได้คลี่คลายเลยเพราะดาวศุกร์นั้นจะโคจรเข้าไปสู่ราศีพฤษภเป็นตำแหน่งเกษตรก็จริง เขาอาจจะมาติดต่อกับตัวคุณมากขึ้นเขาอาจจะมาอยู่ตัวติดกันกับตัวเรามากขึ้นแต่ปัญหามันเกิดจากตรงไหนล่ะมันเกิดจากดาวศุกร์เนี่ยมาโคจรทับดาวราหู ศุกร์ราหูเขาคู่โจราระวังภัยนั่นหมายความว่าถึงแม้เขาจะมาอยู่กับเราตัวติดกับเรามากขึ้นมีปัญหาอะไรต่างๆที่อาจจะเคลียร์ลงตัวมากขึ้นแต่ดันมามีปัญหากับในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ในลักษณะของคู่เนี่ย นะครับเข้ามาติดต่อสานสัมพันธ์กับเรายอมเรามากขึ้นแต่ก็มีปัญหาใจกันหรือความรักความสัมพันธ์ดูไม่ลงตัว เพราะว่าศุกร์กับราหูเนี่ยมันเป็นลักษณะกับความรักที่มันเสียเปรียบความรักที่ ดูไม่ชัดเจน ความรักที่อาจจะต้องระมัดระวังกับในเรื่องของความรักที่ยังดูเหมือนกับไร้สถานะ ถึงแม้จะอยู่อยู่ด้วยกันมีสถานะที่ดีแต่มันดูความรักดูเหมือนกับแบบดูไม่ชัดเจน ความรักดูเหมือนแบบบางทีเราเสียเปรียบอะไรประมาณนี้เราก็ต้องสอดส่องดูแลกับในเรื่องของคู่ครองคนรักเป็นพิเศษสักนิดหนึ่งนะครับ แล้วถามว่ามันจะดีขึ้นเมื่อไหร่ ก็อาจจะมีปัญหาอีกนิดนึงแต่ก็ยังดีขึ้นหน่อยก็คือช่วงดาวศุกร์นั้นโคจรเข้าสู่ราศีเมถุนเป็นภพเรือนมรณะ มรณะแปลว่าการสิ้นสุดหรือว่าลักษณะของการพลัดพรากจากไกลข้อดีหมายถึงว่าอาจจะมีการสิ้นสุดคือเราอาจจะแบบเคลียร์ปัญหากับคู่ครองคนรักได้มากขึ้นหรือคู่ครองคนรักอาจจะกลับมาใส่ใจกับเรามากขึ้นแล้วก็อาจจะมาดูแลกับตัวเรามากขึ้นนะถึงแม้จะห่างไกลแต่ทุกอย่างมันดูชัดเจนอะไรประมาณนี้หรือบางทีเขาอาจจะมีลักษณะของการที่ว่าเคลียร์ปัญหาจบปัญหาแล้วก็เคลียร์ปัญหาให้กับตัวเราเองได้มากขึ้นด้วยนะครับเพราะว่าดาวศุกร์นั้นมากุมกับดาวอังคารเป็นคู่ของตัวเราและก็ตัวเราด้วยแต่นี้อาจจะมีผลในช่วงของประมาณวันที่สามสิบเอ็ดพฤษภาเราก็คงต้องยกยกยอดไปในช่วงประมาณ มิถุนายนอีกครั้งหนึ่งเดี๋ยวจะมาพูดอีกครั้งหนึ่งแล้วกันโดยภาพรวมช่วงของ ชาว พิจิกในช่วงพฤษภาคมปัญหาอุปสรรคยังไม่จบนะครับกับความรักความสัมพันธ์ก็อย่าเพิ่งรีบอย่าเพิ่งเร่งอย่าเพิ่งทำอะไรที่มันแบบหุนหันพลันแล่นอย่าเพิ่งทำอะไรที่มันเหมือนกับเรียกร้องในเรื่องของสถานะเกินไป นะครับค่อยๆเป็นค่อยๆไปบางทีปัญหาทุกอย่างอาจจะจบลงในช่วงปลายเดือนหรือต้นเดือนหน้านะครับเดี๋ยวเรามาดูกันอีกครั้งหนึ่งเนาะสำหรับใครที่ชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามเป็นกำลังใจกับช่อง Boopaya ด้วยนะครับขอบคุณครับ